ชีวิตที่มีแต่แสงสว่าง ชีวิตนำทางด้วยความหวังใจ ชีวิตที่มีแต่ความสดใส ด้วยเสียงแห่งปัญญา
สวัสดีครับคุณผู้ฟังพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนนทัศน์ใจจิตในรายการเสียงแห่งปัญญา Voice of Wisdom นะครับซึ่งผลิตโดยสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่นะครับและก็เช่นเคยครับดรจริยาสอนมยุราวิทยากรประจำรายการของเราก็อยู่ตรงนี้กับเรานะครับเพื่อนำเสนอข้อคิดคำสอนข้อเตือนใจเพื่อให้คุณผู้ฟังและก็น้องๆสามารถนำไปปรับและก็ประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้นะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณนนทัศน์และสวัสดีคุณผู้ฟังด้วยค่ะ
คุณผู้ฟังครับสบายดีนะครับดูแลรักษาสุขภาพทั้งกายและก็ใจดีอยู่หรือเปล่าครับคุณผู้ฟังและก็ที่สำคัญยังมีเรื่องขุ่นข้องหมองใจที่ยังไม่ได้ขจัดออกไปจากชีวิตไหมครับคุณผู้ฟังหรือไม่ก็กำลังนั่งเครียดวิตกกังวลกับเรื่องที่ผ่านไปเรื่องที่เราทำผิดกับผู้อื่นอยู่หรือเปล่านะครับคุณผู้ฟังครับไม่ว่าคุณผู้ฟังกำลังอยู่ในโหมดของอารมณ์แบบใดจะสุขหรือจะทุกข์นะครับชีวิตของเราก็ยังคงต้องดำเนินต่อไปนะครับอาจารย์ครับวันนี้ผมไล่มาซะยาวเลยอาจารย์เตรียมเรื่องอะไรมาพูดคุยกับเราครับอาจารย์
ค่ะคุณนนทัศน์คะคนเรานะคะเมื่ออยู่ร่วมกันไม่ว่าจะอยู่ในสังคมใดหรือที่ไหนย่อมต้องมีการกระทบกระทั่งกันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ
ครับ
และผลของการกระทบกันนี้ย่อมทำให้คู่กรณีเกิดความไม่พอใจโกรธเคืองและอาจกลายเป็นศัตรูกันในที่สุดนะคะ
อืม
หากเป็นเช่นนี้แล้วทั้งสองฝ่ายย่อมเกิดการอาฆาตพยาบาทกันแน่นอนค่ะแต่หากทั้งสองฝ่ายรู้จักขอโทษและให้อภัยความโกรธความขุ่นข้องหมองใจเหล่านี้ก็ย่อมหมดไปค่ะวันนี้นะคะคุณนนทัศน์เราจะพูดคุยกันในเรื่องของการกล่าวคำขอโทษแก่ผู้อื่นค่ะในหัวข้อที่ว่าขอโทษมหัศจรรย์ในการดำเนินชีวิตค่ะ
ครับคุณผู้ฟังเมื่อเราทำผิดพลาดต่อคนใดคนหนึ่งสิ่งที่ง่ายที่สุดที่เราจะทำได้คือกล่าวคำว่าขอโทษครับแต่สำหรับคนบางคนได้ทำผิดในสิ่งเดิมหลายหนหลายครั้งจนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่อยากจะได้ยินคำว่าขอโทษเลยก็มีนะครับคำว่าขอโทษนั้นมีเพื่อทำให้สถานการณ์นั้นดีขึ้นนะครับแล้วก็เพื่อให้ฝ่ายที่ทำผิดรู้ตัวว่าตัวเองได้ทำสิ่งที่ไม่เหมาะสมลงไปนะครับเป็นการแสดงถึงการรับรู้และจะไม่ทำสิ่งนั้นซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับขอโทษมหัศจรรย์ในการดำเนินชีวิตเรื่องราวในวันนี้นะครับจะมีข้อคิดอย่างไรที่เราจะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรา อดใจรอกันสักครู่นะครับคุณผู้ฟังเราจะได้รับฟังสิ่งดีๆจากดอกเตอร์จริยาในช่วงต่อไปแน่นอนนะครับแต่ในช่วงนี้พบกับบทเพลงที่ไพเราะไพเราะกันก่อนนะครับไปรับฟังกันดีกว่าครับคุณผู้ฟัง
ฉันยอม รับผิด ที่ทำให้เธอ ลำบากใจ ทุกครั้งที่เราพบกัน ฉันหวั่นไหว ควบคุมหัวใจ ไม่เคยอยู่ เรื่องราวที่เกิดระหว่างเราฉันประทับใจ อยากให้เธอรู้ไว้ฉันรู้สึกดี แต่ก่อนที่จะเผลอใจและทำร้ายเธอไปกว่านี้ ฉันนั้นมีบางอย่างต้องบอก ให้เธอเข้าใจ อึดอัดอยู่ในหัวใจอยากบอกให้เธอรู้ ยังติดยังค้างในใจและยังรู้สึกอยู่ ยังรู้สึกเพียงต้องขอให้เธอหยุดเพียงเท่านั้นอย่าทำให้ฉันรักเธอฉัน ไม่อาจแบ่งหัวใจให้ใครอีกครั้ง ให้เรื่องเธอกับฉันคงเป็นได้เพียงฝันไป ไม่มีสิทธิ์รักใครได้ขนาดนั้น โปรดอย่าทำให้ฉันรักเธอ อึดอัดอยู่ในหัวใจอยากบอกให้เธอรู้ ยังติดยังค้างในใจและยังรู้สึกอยู่ ยังรู้สึกเพียงต้องขอให้เธอหยุดเพียงเท่านั้นอย่าทำให้ฉันรักเธอ ฉัน ไม่อาจแบ่งหัวใจให้ใครอีกครั้ง ให้เรื่องเธอกับฉันคงเป็นได้เพียงฝันไป ไม่มีสิทธิ์รัก ใครได้ขนาดนั้น โปรดอย่าทำให้ฉันรักเธอฉัน ไม่อาจแบ่งหัวใจให้ใครอีกครั้ง ให้เรื่องเธอกับฉันคงเป็นได้เพียงฝันไป ไม่มีสิทธิ์รักใครได้ขนาดนั้น โปรดอย่าทำให้ฉันรักเธอฉัน ไม่อาจแบ่งหัวใจให้ใครอีกครั้ง ให้เรื่องเธอกับฉันคงเป็นได้เพียงฝันไป ไม่มีสิทธิ์รักใครได้ขนาดนั้น โปรดอย่าทำให้ฉันรักเธอ
ให้เรากลับมาฟังดอกเตอร์จริยากันต่อดีกว่านะครับในหัวข้อขอโทษมหัศจรรย์ในการดำเนินชีวิตนะครับเรียนเชิญอาจารย์ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณนนทัศน์การกล่าวคำว่าขอโทษนะคะเป็นเรื่องที่ทำง่ายสำหรับคนบางคนค่ะ
อืม
แต่ก็ยากมากสำหรับคนบางคนเช่นกันค่ะคำว่าขอโทษนั้นที่ยากสำหรับคนบางคนนะคะคุณนนทัศน์เพราะว่าคำนี้ต้องมาจากการให้อภัยค่ะโดยไม่มีเงื่อนไขหรือข้อแม้ใดๆค่ะบางคนอาจบอกว่าหากขอโทษไปแล้วจะเป็นการเสียศักดิ์ศรีหรือว่าการเป็นผู้แพ้
อืม
แต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะมันไม่ใช่อย่างที่คนทั่วไปคิดกันค่ะคุณนนทัศน์ความจริงก็คือถ้าเรารู้จักให้อภัยและขอโทษเราจะเป็นผู้ชนะต่างหากค่ะนั่นคือ
อืม
ชนะใจตัวเองและเราก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้กล้าหาญที่ยอมรับความผิดนั้นได้แล้วก็ยอมขอโทษในสิ่งที่เราได้กระทำลงไปค่ะ
อาจารย์ครับแล้วมันมีเหตุผลอะไรครับอาจารย์ที่คนเราทำผิดแล้วก็ทั้งๆที่รู้ว่าทำผิดจริงแต่ทำไมจึงไม่ยอมรับความผิดนั้นนะครับแล้วก็ไม่กล้าที่จะลุกขึ้นมาขอโทษจึงทำให้สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลงไปเรื่อยๆนะครับบางกรณีนะครับคนทำผิดไม่ยอมรับผิดไม่ขอโทษก็ทำให้ผู้ร่วมสถานการณ์ต้องเดือดร้อนไปด้วยมองว่าเป็นผู้กระทำความผิดนั้นซะเองนะครับเรื่องนี้อาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรครับอาจารย์
ค่ะสำหรับความคิดเห็นของอาจารย์ส่วนตัวนะคะคุณนนทัศน์หากคนคนนั้นรู้อยู่แก่ใจว่าทำผิดแต่กลับนิ่งเงียบไม่ยอมรับผิดเพราะไม่ขอโทษกับการกระทำที่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนเสียหายอาจารย์คิดว่าคนคนนั้นเป็นคนที่ขาดความกล้าค่ะหรือที่เรียกกันตามภาษาชาวบ้านทั่วๆไปเลยนะคะคือคนขี้ขลาดค่ะ
อืม
คนจำนวนมากก็อาจจะบอกว่าคนที่ไม่ยอมรับผิดในสิ่งที่ตัวเองทำนั้นเป็นคนไม่ดีไม่น่าที่จะคบหาสมาคมด้วยเพราะถ้าอยู่ในชุมชนใดสังคมใดก็จะทำให้เกิดความเดือดร้อนในสังคมในวงกว้างได้ค่ะอันตรายค่ะถ้าอยู่ใกล้นะคะ
อืม
คุณนนทัศน์และคุณผู้ฟังคะ ก็มีคนอีกมากมายเช่นกันค่ะที่รู้ว่าตนเองได้ทำผิดพลาดลงไปกับคนรักหรือเพื่อนแต่ก็ไม่ได้มีคำพูดขอโทษออกจากปากเนื่องจากว่า ศักดิ์ศรีค่ะ
อืม
กลัวว่าจะเสียฟอร์มหรือการมีทิฐิที่ค้ำคออยู่ค่ะสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นตัวที่จะบั่นทอนความสัมพันธ์ที่ดีและในบางครั้งนะคะการที่อีกฝ่ายยกโทษให้คนรักหรือเพื่อนที่ทำผิดโดยคนที่ทำผิดไม่มีแม้แต่คำว่าขอโทษ ก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่ถูกกระทำจะไม่ได้จำสิ่งที่ผิดพลาดที่เราได้ทำลงไปนะคะแต่เขากลับให้โอกาสในการแก้ตัวใหม่ของของเราค่ะดังนั้นเมื่อเราทำผิดและหากเราได้รับโอกาสครั้งใหม่หรือมีเวลามีโอกาสอย่าลืมนะคะคุณผู้ฟังอย่าลืมที่จะเอ่ยคำว่าขอโทษการเอ่ยคำนี้ออกไปนะคะคุณผู้ฟัง
ครับ
จะทำให้เราเนี่ยที่ดูสวยอยู่แล้วก็จะดูสวยยิ่งขึ้นค่ะหากเราเป็นคนที่หล่ออยู่แล้วก็จะยิ่งดูหล่อยิ่งขึ้นค่ะนั่นหมายถึงใจของคุณจะสวยและใจของคุณจะหล่อค่ะและคุณก็จะเป็นคนที่ดูดีขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
อืม ครับคุณผู้ฟังไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมครับว่าแค่คำขอโทษนั้นเป็นมหัศจรรย์ในการดำเนินชีวิตของเราได้นะครับเพียงแค่ขอโทษก็ทำให้เราดูสวยดูหล่อขึ้นมาทันทีเลยนะครับอย่างที่ดอกเตอร์จริยาได้ให้ข้อคิดกับเราเอาไว้น้องๆได้ฟังอย่างนี้แล้วอย่าลืมพิจารณาตัวเองนะครับว่าเราเป็นบุคคลประเภทไหนกล้าที่จะยอมรับผิดพร้อมกับขอโทษที่เขาเรียกกันว่าผู้กล้าหาญหรือว่าคนดีหรือเปล่าหรือว่าขอเงียบเก็บความผิดไว้เพราะไม่มีใครรู้คนอื่นอาจจะเป็นแพะรับบาปไปโดยถูกกล่าวหาว่าทำผิดแทนก็ไม่สนใจนะครับก็ที่เขาเรียกกันว่าคนขี้ขลาดหรือว่าคนไม่ดีไงล่ะครับผมเชื่อว่าน้องๆที่น่ารักที่ติดตามรับฟังรายการเสียงแห่งปัญญาอยู่นี้เป็นประจำนะครับก็จะเป็นบุคคลประเภทแรกนะครับอาจารย์มีอะไรจะเพิ่มเติมไหมครับในช่วงนี้ครับ
ค่ะคุณนนทัศน์การขอโทษนะคะเมื่อเราทำผิดไม่ใช่เพียงแค่การพูดคำสองคำออกจากปากของเราไปค่ะ
อืม
แต่คือการแสดงให้เห็นว่าเรายอมรับความผิดพลาดของเราและได้เรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นแล้วการจะขอโทษใครสักคนหนึ่งนั้นนะคะเราจะต้องใช้เวลาไตร่ตรองว่าการกระทำนั้นๆส่งผลยังไงกับอีกฝ่ายหนึ่งหลังจากนั้นเราก็ต้องเข้าหาเขาด้วยความจริงใจค่ะและเตรียมใจกับสำหรับการที่เราจะถูกปฏิเสธในคำขอโทษนั้นด้วยนะคะ
อืม
นั่นหมายถึงคนบางคนที่ถูกเรากระทำอาจจะมีความรู้สึกที่ขมขื่นยังเกลียดชังเราอยู่จึงไม่ยอมรับคำขอโทษจากเราก็มีนะคะ
ครับ
ซึ่งเราก็ต้องยอมรับและเข้าใจในเรื่องนี้ด้วยเนื่องจากการขอโทษไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไปค่ะแต่เราสามารถมีวิธีการง่ายๆที่จะเรียนรู้ที่จะขอโทษอย่างถูกต้องและถูกเวลาค่ะ คุณผู้ฟังคะ การเข้าใจคนที่เราจะขอโทษก็ถือเป็นเรื่องที่สำคัญเช่นกัน การเข้าใจคือการที่เรารู้ว่าทำไมการกระทำของเราถึงทำร้ายเขา เราต้องลองเอาใจเข้ามาใส่ใจเราค่ะ แล้วเข้าใจถึงความเจ็บปวดของผู้อื่นค่ะ หากปราศจากความเข้าใจนี้แล้ว คำขอโทษของเราอาจจะดูไม่จริงใจและไร้ค่าค่ะ
คุณผู้ฟังครับเป็นคำแนะนำที่ดีที่ดอกเตอร์จริยาได้ให้ไว้กับเรานะครับการขอโทษนั้นต้องแสดงถึงความจริงใจในการขอโทษนั้นออกมาด้วยนะครับผมว่านี่เลยครับผมคือสิ่งที่ดอกเตอร์จริยาบอกเราไว้ในหัวข้อเรื่องวันนี้ว่าขอโทษมหัศจรรย์ในการดำเนินชีวิตผมพูดถูกต้องไหมครับอาจารย์ครับ
พูดถูกต้องค่ะ การขอโทษอย่างจริงใจนะคะ ถือว่าเป็นกาวมหัศจรรย์เลยค่ะ ที่สามารถเชื่อมความสัมพันธ์ได้เป็นอย่างดี คำกล่าวคำขอโทษนั้นจะมีแตกต่างกันไปค่ะ
อืม
ขึ้นอยู่กับความรู้สึกว่าเราทำผิดกับคนอื่นมากน้อยแค่ไหน และก็ขึ้นอยู่ที่ว่าผู้ที่ถูกเรากระทำจนเดือดร้อนเสียหายนั่นน่ะ เขารู้สึกเจ็บปวดกับการกระทำมากน้อยเท่าไหร่เช่นกันค่ะ
ครับ
ตัวอย่างของคำขอโทษนะคะ คุณนนทัศน์ก็เช่น ฉันเสียใจมากกับสิ่งที่ทำลงไปจริงๆ ฉันผิดไปแล้ว ฉันสัญญาว่าจะไม่ทำอย่างนั้นอีกแล้ว โปรดยกโทษให้ฉันค่ะ
อืมขอบคุณครับอาจารย์สำหรับสาระน่ารู้ในวันนี้นะครับแล้วคุณผู้ฟังล่ะครับไม่ทราบว่าอยากได้ยินประโยคไหนจากคนที่ทำผิดกับคุณผู้ฟังมากที่สุดอาจารย์ครับในช่วงนี้ผมขอให้คุณผู้ฟังได้พักฟังเพลงกันอีกสักบทเพลงหนึ่งนะครับแล้วเราจะกลับมาพบกันต่อในช่วงหน้าครับ
ความเป็นจริงก็รู้ตัวดี ว่าไม่มีค่าพอใดๆที่จะทำให้เธอต้องเสียใจ เป็นเหมือนที่ระบายอารมณ์ ทั้งที่เธอก็แสนจะดี มีความรักให้ทุกเวลา ให้คนหนึ่งที่ดูธรรมดา มีวันที่ดีขึ้นมาเพราะเธอ แค่เพียงหยดเดียวที่ไหลมาจากตา ก็อยากจะขอโทษเธอสักล้านคำ ที่ทำให้เธอต้องช้ำต้องเสียน้ำตาให้กัน มันเกลียดตัวเองที่เพลอทำอย่างนั้น ทำคนที่รักฉันได้ยังไง อยากบอกว่าฉันเสียใจ อภัยได้ไหม คนดี ยังจำวันที่ไม่มีใคร มีแต่เธอที่ยื่นมือมา โอบดวงใจ ที่ใครไม่เห็นค่า แต่ฉันวันนี้กลับทำร้ายเธอ แค่เพียงหยดเดียวที่ไหลมาจากตา ก็อยากจะขอโทษเธอสักล้านคำ ที่ทำให้เธอต้องช้ำต้องเสียน้ำตาให้กัน มันเกลียดตัวเองที่เพลอทำอย่างนั้น ทำคนที่รักฉันได้ยังไง อยากบอกว่าฉันเสียใจ อภัยได้ไหม คนดี แค่เพียงหยดเดียวที่ไหลมาจากตา ก็อยากจะขอโทษเธอสักล้านคำ ที่ทำให้เธอต้องช้ำต้องเสียน้ำตาให้กัน มันเกลียดตัวเองที่เพลอทำอย่างนั้น ทำคนที่รักฉันได้ยังไง อยากบอกว่าฉันเสียใจ อภัยได้ไหม คนดี อยากบอกว่าฉันเสียใจ อภัยได้ไหม คนดี
น้องๆครับน้องๆเคยใช้คำพูดที่พูดออกไปด้วยอารมณ์แต่แล้วคำพูดที่พูดออกไปก็ไปทำร้ายความรู้สึกดีๆของอีกฝ่ายหนึ่งทำให้ผู้ฟังเสียความรู้สึกกับเราบ้างไหมครับและเมื่อน้องๆรู้ตัวว่าทำผิดไปแล้วจะแก้ไขปัญหาสถานการณ์นั้นอย่างไรขอโทษหรือว่าปล่อยเลยตามเลยนะครับไม่สนใจว่าใครจะรู้สึกอย่างไรไปรับฟังกันดีกว่านะครับน้องๆว่าน้องๆท่านอื่นคิดเห็นอย่างไรในเรื่องนี้ในช่วงเสียงแห่งความคิดครับ
ช่วงเสียงแห่งความคิด
บางทีก็เป็นคนที่อารมณ์ร้อนใจร้อนเงี้ยค่ะทำให้คำพูดแต่ละคำที่ออกไปทำให้อีกฝั่งรู้สึกไม่ดีกับเรา บางทีก็รู้สึกผิดหวังกับคำพูดของเราทำให้การขอโทษในแต่ละครั้งต้องขอโทษด้วยใจจริงเงี้ยค่ะทำให้อีกฝ่ายก็รู้สึกว่าเราก็แคร์เขาอยู่ การขอโทษเป็นสิ่งที่ดีที่ทุกคนควรจะมีค่ะ
ก็เคยพูดออกไปอยู่เหมือนกันนะครับด้วยอารมณ์บางทีเราก็ไม่ได้ตั้งใจเนาะอาจจะพูดแซวกับเพื่อนหรือพูดอะไรเนาะแต่ก็ทำให้เพื่อนเสียใจเอ่อก็รู้สึกผิดเหมือนกันนะครับแต่ว่าการที่จะไปขอโทษบางทีมันก็รู้สึกไม่กล้าหรืออายหรืออะไรบางอย่างนะครับก็ปล่อยเลยตามเลยแต่สุดท้ายความสัมพันธ์ก็ยังคงดีอยู่เหมือนเดิมครับ
ค่ะสำหรับหนูแล้วการที่ใช้คำพูดออกไปด้วยอารมณ์นั้นก็ค่อนข้างมีอยู่บ้างค่ะเนื่องจากอีกฝ่ายเขาได้พูดหรือกระทำในสิ่งที่เราไม่เห็นด้วยหรือว่าไม่ชอบทำให้เราพูดไปด้วยอารมณ์แต่เมื่อหนูรู้แล้วว่าพูดออกไปด้วยอารมณ์ทำให้อีกฝ่ายเสียความรู้สึกหนูก็จะพยายามขอโทษหรือแสดงออกให้เห็นว่าเราอยากขอโทษเขาค่ะ
คุณผู้ฟังครับไปรับฟังกันนะครับว่าพระธรรมสุภาษิตประจำวันนี้สอนอะไรกับเราบ้างในช่วง Proverb of the Day ครับ
ช่วง Proverbs of the Day.
บำเหน็จของความถ่อมใจและความยำเกรงพระเจ้า คือความมั่งคั่งเกียรติและชีวิต พระธรรมสุภาษิตบทที่ ยี่สิบสอง ข้อที่สี่
ครับคุณผู้ฟังช่วงสุดท้ายของรายการเสียงแห่งปัญญามาถึงแล้วนะครับให้เรามาฟังจากดอกเตอร์จริยากันต่อว่าคริสตชนมีมุมมองอย่างไรในการดำเนินชีวิตในเรื่องของการขอโทษเรียนเชิญอาจารย์ครับ
ค่ะคุณนนทัศน์การขอโทษนะคะมีพลังทำให้เกิดสันติในการอยู่ร่วมกันค่ะ
อืม
การขอโทษช่วยขจัดความขัดแย้งให้หมดไปโดยปราศจากความรุนแรงค่ะในพระคัมภีร์ยืนยันว่าการขอโทษอย่างจริงใจเป็นวิธีที่เกิดผลในการประสานความสัมพันธ์ที่แตกร้าวค่ะ
ครับ
เช่นในอุปมาของพระเยซูเรื่องบุตรผู้หลงหายนะคะก็คนนั้นก็จะเป็นบุตรคนเล็กเขาได้ขอให้พ่อแบ่งสมบัติให้แล้วก็ออกจากบ้านไปใช้ชีวิตอย่างฟุ่มเฟือยจนทรัพย์สมบัติหมด
อืม
เมื่อเขากลับบ้านมาแล้วขออภัยอย่างจริงใจผู้เป็นพ่อก็ยินดีและเต็มใจจริงๆที่จะรับเขาเข้าสู่ครอบครัวเหมือนเดิมค่ะ คุณผู้ฟังคะ อุปมาเรื่องเล่านี้สอนเราว่าคนเราไม่ควรถือตัวที่มากเกินไป ไม่ควรติดยึดกับศักดิ์ศรีความหยิ่งผยอง
อืม
โดยเฉพาะเมื่อเราอยู่ในสถานการณ์ที่ตัวเราเองก็ย่ำแย่ ด้วยการกระทำที่ผิดพลาดของเราเองค่ะ เราควรสำนึกกับความผิดนั้นแล้วขอโทษ แสวงหาการให้อภัยแน่นอนค่ะ สำหรับบุคคลที่ถ่อมอย่างจริงใจแล้ว การขอโทษไม่ใช่เรื่องยากเกินไป เหมือนบุตรคนเล็กที่ขอโทษบิดาค่ะ
ครับคุณผู้ฟังก่อนที่ดอกเตอร์จริยาจะลาจากเราไปในวันนี้นะครับผมขอถามอาจารย์แทนคุณผู้ฟังดีกว่านะครับอาจารย์ครับผู้ที่ทำผิดกับเราแล้วมาขอโทษเราแต่เราไม่ยอมยกโทษให้เขาไม่อภัยให้เขาเนี่ยนะครับแถมยังเจ็บแค้นเคืองโกรธอยู่คริสตชนมีความคิดเห็นอย่างไรครับในเรื่องนี้ครับอาจารย์
ค่ะขอบคุณค่ะคุณนนทัศน์ พระคัมภีร์บอกเราว่าเราจะต้องยกโทษให้ผู้ที่ทำผิดต่อเราโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆ การที่เราไม่ยอมยกโทษแสดงถึงความขุ่นเคืองใจ
อืม
ความขมขื่นและความโกรธ ซึ่งไม่ใช่คุณลักษณะของคริสตชนที่ดีค่ะ พระเยซูตรัสว่า เพราะว่าถ้าท่านยกความผิดของเพื่อนมนุษย์ พระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์ จะทรงโปรดยกความผิดของท่านด้วย แต่ถ้าท่านไม่ยกความผิดของเพื่อนมนุษย์ พระบิดาของท่านจะไม่ทรงโปรดยกความผิดของท่านเหมือนกัน
อืม
ข้อพระคัมภีร์นี้สอนเราว่า คนที่ไม่ยอมยกโทษให้คนอื่น คือคนที่ไม่เคยรู้จักกับการยกโทษจากพระเจ้าเช่นกันค่ะ นั่นหมายถึงเมื่อเราทำผิด แม้เราจะอธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงยกโทษความผิดบาปของเราก็ตาม พระองค์ก็จะไม่ทรงกระทำดังเช่นที่เราไม่ได้ยกโทษความผิดแก่ผู้อื่นค่ะ
สำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณข้อคิดดีๆนะครับจากดอกเตอร์จริยาสอนมยุราวิทยากรประจำรายการของเรานะครับและวันนี้อาจารย์ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับขอบพระคุณอาจารย์มากๆและสวัสดีอาจารย์ด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณคุณนนทัศน์เช่นกันนะคะและลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ฟังครับรายการเสียงแห่งปัญญานะครับมีความยินดีที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจในเนื้อหาสาระประเด็นหัวข้อขอโทษมหัศจรรย์ในการดำเนินชีวิตเพิ่มมากขึ้นนะครับคุณผู้ฟังสามารถติดต่อเรามาได้นะครับซึ่งทางทีมงานมีหนังสือเล่มเล็กๆและของที่ระลึกน่ารักน่ารักส่งไปให้คุณผู้ฟังด้วยนะครับนอกจากนี้เราก็ยังมีบทเรียนมากมายนะครับที่คุณผู้ฟังสามารถเรียนทางไปรษณีย์ได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับซึ่งคุณผู้ฟังสามารถเขียนจดหมายแล้วส่งมาหาเราได้นะครับที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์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 นะครับหรือว่าสะดวกโทรศัพท์เข้ามาหาเราก็ได้นะครับที่หมายเลข ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ นะครับ คุณผู้ฟังครับหมดเวลาของรายการเสียงแห่งปัญญา Voice of Wisdom แล้วนะครับ พบกันใหม่ได้ในครั้งต่อไป ผมขอปิดรายการด้วยคำสอนในพระคริสตธรรมคัมภีร์นะครับที่ว่าจงผ่อนหนักผ่อนเบาซึ่งกันและกัน และถ้าแม้ว่าผู้ใดมีเรื่องราวต่อกัน ก็จงยกโทษให้กันและกัน องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงโปรดยกโทษให้ท่านฉันใด ท่านจงกระทำอย่างนั้นเหมือนกัน สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่าน สวัสดีครับ
เพราะในโลกใบนี้ ต้องมีแสงสว่างนำทางมีคนมากมายหมดหวังต้องการรักเติมในใจ ในค่ำคืนมืดมัวให้ข้าเป็นแสงสว่างส่องไป บอกกับคนมากมายเรื่องพระองค์ ขอทรงตรัสในใจ มีสิ่งใดที่ข้าควรทำให้พระองค์นำความคิดให้เป็นเหมือนน้ำพระทัย ให้ทุกคนชื่นชมเมื่อเห็นพระองค์ยิ่งใหญ่เพียงไหน มอบร่างกายและจิตใจเพื่อรับใช้ประกาศพระนาม ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็น ให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป เพราะในโลกใบนี้ ต้องมีแสงสว่างนำทาง มีคนมากมายหมดหวังต้องการรักเติมในใจ ในค่ำคืนมืดมัวให้ข้าเป็นแสงสว่างส่องไป บอกกับคนมากมายเรื่องพระองค์ ขอทรงตรัสในใจ มีสิ่งใดที่ข้าควรทำให้พระองค์นำความคิดให้เป็นเหมือนน้ำพระทัย ให้ทุกคนชื่นชมเมื่อเห็นพระองค์ยิ่งใหญ่เพียงไหน มอบร่างกาย และจิตใจเพื่อรับใช้ประกาศพระนาม ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็น ให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป